สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับต้องขอความร่วมมือกันหน่อยเลยครับช่วงนี้ยอดวิวตกไปเยอะมากเลยครับซึ่งก็ไม่ได้เข้ามาอัปเดตหลายวันเลยครับแต่เรามาเปิดประเด็นแรกกันหน่อยครับมากันที่ช่วงเช้าของวันนี้ครับกับประเด็นที่หลายคนน่าจะทราบกันดีแล้วเลยครับสำหรับคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีเลยครับได้ออกมาประกาศอำลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสร บีจี ปทุมเลยครับอย่างเป็นทางการครับเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นครับหรือคุณปวิณเลยครับที่มีบทบาทสำคัญในวงการลูกหนังไทยมาอย่างยาวนานหลายปีล่าสุดเลยครับสโมสร บีจี ปทุมครับได้ออกมาแถลงการยืนยันเลยครับว่าคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีครับได้ตัดสินใจเลยครับลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรอย่างเป็นทางการโดยเหตุผลหลักๆครับที่ได้ระบุไว้ในการแถลงการเลยครับก็คือเรื่องของเหตุผลส่วนตัวและด้านสุขภาพเลยครับซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ครับมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับถ้าพูดถึงคุณปวิณเลยครับต้องบอกว่าเขาคือหนึ่งในบุคคลสำคัญครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสโมสรแห่งนี้เลยก็ว่าได้เลยครับจากยุคบางกอกกล๊าส FC จนถึงการ rebrand มาเป็น บีจี ปทุมคุณปวิณครับมีบทบาทในการยกระดับมาตรฐานสโมสรในหลายด้านทั้งในเชิงของโครงสร้างการจัดการระดับมืออาชีพและการดึงผู้เล่นระดับคุณภาพเข้ามาร่วมทีมในยุคของคุณปวิณนั้นครับสโมสร บีจี ปทุมครับกวาดแชมป์ไปหลายรายการเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไทยลีก1ในปี 2020 แชมป์ไทยลีก2ในปี 2019 พาสโมสรกลับคืนสู่ลีกสูงสุดได้อย่างสมศักดิ์ศรีแชมป์ช้างเอฟเอคัพครับในปี 2014 แชมป์ลีกครับในปี 2023 แชมป์ไทยแลนด์แชมป์คัพ2สมัยในปี 2021 และ 2022 รวมถึงครับในการคว้าแชมป์ควีนคัพและแชมป์สิงคโปร์คัพในปี 2010 อีกด้วยเลยครับเรียกได้ว่าภายใต้การนำทีมของคุณปวิณสโมสรแห่งนี้ครับไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในประเทศแต่ก็ยังเริ่มครับมีบทบาทในระดับเอเชียอีกด้วยแหละครับโดยทางสโมสรนั้นครับยังออกมาขอบคุณคุณปวิณอีกเลยครับสำหรับความทุ่มเทวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับพร้อมกับอวยพรเลยครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสำหรับใครครับที่สงสัยเลยครับว่าโครงสร้างบริหารของ บีจี ปทุมจะเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ครับทางสโมสรยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปเลยครับและคุณเลยครับหรือแฟนบอลทุกท่านเลยครับรวมถึงแฟนบอลของ บีจี ครับคิดอย่างไรครับกับการลาออกของคุณปวิณ ภิรมย์ภักดี บีจี ปทุมครับจะเดินหน้าต่ออย่างไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้เลยเลยครับผมอยากรู้ความคิดเห็นจากทุกคนเลยครับข่าวสารที่2ครับไปตอนที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับหลายคนคงน่าจะผิดหวังกันหลายคนเลยเลยครับสำหรับแฟนบอลของช้างศึกเมื่อธีราทรและธีรศิลป์ครับมีข่าวหลุดออกมาเลยครับว่าได้หลุดโผ ไม่มีชื่อในลิสต์ 50 คนแรกจากชุดคัดเอเชียนคัพในเดือนตุลาคมนี้เลยครับโดยมีการรายงานจากฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลเลยครับยังออกมาระบุอีกเลยครับว่าในลิสต์ 50 นักเตะทีมชาติไทยที่เตรียมไว้สำหรับศึกของตลาดเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันครับในเดือนตุลาคมนี้ครับไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทันและธีรศิลป์แดงดาสองแข้งตัวของระดับตำนานของวงการฟุตบอลไทยซึ่งหลายคนครับสงสัยเลยครับว่าทำไมสองคนนี้ถึงไม่มีชื่อซึ่งผมก็ได้แบ่งเป็นสองหัวข้อหลักอะไรครับก็คือธีราทรครับแข้งวัย 35 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังเป็นกำลังสำคัญครับให้กับทีมจ่าฝูงของไทยลีกส่วนธีรศิลป์แดงดาครับวัย 37 ปีครับจากแบงคอกยูไนเต็ดก็ยังคงลงสนามอย่างสม่ำเสมอครับให้กับทีมอันดับ 3 ของลีกซึ่งทั้งสองคนครับเพิ่งที่จะลงเล่นครบ 90 นาทีเต็มในเกมที่เจอกันเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับบุกชนะแบงคอกไปได้2-1 ในศึก BYD ของศึกลีก 1 เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับจากสายตาหลายฝ่ายคาดการณ์เลยครับว่าอิชินั้นครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยครับอาจจะต้องการสร้างทีมใหม่ปรับโฉมทีมชาติไทยเลยครับเพื่ออนาคตโดยเน้นการใช้นักเตะรุ่นใหม่มากขึ้นแม้ว่าธีราทรและธีรศิลป์ครับจะยังมีคุณภาพระดับสูงแต่เรื่องของอายุครับอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะในปี 2027 นั้นครับทุกคนคิดตามกันเลยครับที่จะถึงนี้ครับธีราทรจะอายุ 38 ปีส่วนธีรศิลป์นั้นครับจะอายุ 40 แล้วเลยครับและคุณแหละครับคิดว่าการรายชื่อของธีราทรและธีรศิลป์ครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือยังเร็วเกินไปครับพวกเขาควรมีบทบาทในทีมชาติไทยอยู่หรือเปล่าหรือถึงเวลาอะไรครับที่จะส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องใหม่หรือเปล่าเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 3 ครับต่อกันเลยเลยครับซึ่งจากการที่ไม่มีชื่อของธีรศิลป์และธีราทรครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนั้นครับออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการเรียกนักเตะทีมชาติไทยเลยครับพร้อมกับได้พูดถึงการใช้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่และการสร้างทีมใหม่นั่นเองเลยครับโดยทางฝั่งของเดอะตุ๊กปิยพงษ์นั้นครับหนึ่งในกรรมการของสมาคมฟุตบอลเลยครับก็ได้ออกมาพูดตรงๆเลยครับถึงแนวทางการเรียกนักเตะครับในชุดคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะเจอกับทีมชาติไต้หวันครับในเดือนตุลาคมนี้แหละครับซึ่งไฮไลท์คำพูดสำคัญของเดอะตุ๊กนั้นครับก็คือได้ออกมาพูด 3 หัวข้อหลักเลยครับว่าชื่อที่ออกมานั้นครับมันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเป็นเรื่องปกติอยู่ที่มุมมองอย่างธีราทรครับผมก็ไม่รู้ว่ามีอยู่ในลิสต์ 50 คนหรือเปล่าแต่ใจของผมครับอยากให้เขาอยู่ตอนนี้ครับเราไม่ใช่เวลามาสร้างทีมเราต้องการผลงานและความสำเร็จมากกว่าอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของเดอะตุ๊กนั้นครับยังมองถึงทัวร์นาเมนต์แบบมืออาชีพเลยครับว่าฟีฟ่าเดย์ครับทัวร์นาเมนต์อย่างคัพเอเชียนคัพหรือคัพบอลโลกมันไม่ใช่เวลาสร้างทีมถ้าจะสร้างทีมต้องไปทำในรายการอย่างคิงคัพซึ่งเป็นรายการอุ่นเครื่องไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่มีผลต่ออันดับโลกหรือการเข้ารอบขอชัดเจนเลยครับว่านักเตะที่เก่งที่สุดณเวลานั้นต้องได้ไปไม่ควรยึดติดกับอายุหรือการสร้างทีมระยะยาวในช่วงเวลาที่ต้องการความสำเร็จอย่างไรก็ตามครับจากรายงานล่าสุดเลยครับอย่างที่ผมบอกไปครับก็ยังยืนยันเลยครับว่าธีราทรบุญมาทันและธีรศิลป์แดงดา ไม่มีชื่อครับใน 50 คนแรกของทีมชาติไทยในชุดเดือนตุลาคมนี้แม้ว่าทั้งสองคนครับยังมีฟอร์มที่ดีหรือเพิ่งที่จะลงเล่นครบ 90 นาทีเต็มให้กับสโมสรตัวเองในเกมลีกล่าสุดก็ตามนะครับและนี่แหละครับจึงเป็นประเด็นครับที่น่าคิดเลยครับว่าเราควรสร้างทีมระยะยาวหรือเลือกคนที่ผลงานดีที่สุดในปัจจุบันคนที่ฟอร์มดีแต่อายุเยอะควรถูกเรียกหรือเปล่าและทีมชาติไทยครับตอนนี้ต้องการประสบการณ์หรือพลังหนุ่มทั้งหมดนี้ครับเป็นมุมมองที่ไม่มีถูกผิด 100% แต่มันจะสะท้อนอะไรครับแนวคิดของวงการฟุตบอลไทยในมุมมองที่ต่างกันแหละครับและคุณแหละครับคิดอย่างไรกับแนวคิดของปิยะพงษ์ผิวอ่อนหรือดูตุกเลยครับว่าควรเรียกธีราทรและธีรศิลป์มาหรือเปล่าเลยครับหรือจะเวลาส่งมาต่อให้กับรุ่นน้องแบบเต็มตัวแล้วแหละครับขอไปประชาสัมพันธ์ปิดท้ายที่ทางฝั่งของพลังกาญจน์ FC กันหน่อยครับถือว่าช่วยกันหน่อยเลยครับไม่มากก็เล็กน้อยเลยครับสำหรับทางฝั่งของพลังกาญจน์ FC ครับประเด็นนี้ครับก็ได้ออกมาประกาศขอความร่วมมือเลยครับของแฟนบอลหลังโต๊ะและเก้าอี้เลยครับซุ้มเครื่องของเครื่องดื่มช้างอะไรครับหายหลังจากจบเกมในศึกที่1เลยครับโดยการนี้ครับเกิดขึ้นหลังเกมของไทยลีกเลยครับนัดที่4เมื่อวันที่14 กันยายนที่ผ่านมาเลยครับเกมที่พลังกาญจน์ FC เปิดบ้านเสมอกับนครราชสีมา FC ไปแบบไร้สกอร์0-0 ซึ่งหลังจบเกมครับทางสโมสรตรวจสอบเลยครับพบว่าโต๊ะ2ตัวเก้าอี้7ตัวครับของซุ้มเครื่องดื่มช้างฝั่งกองเชียร์ทีมเจ้าอะไรครับหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งทางสโมสรครับจึงออกมาแถลงการณ์เลยครับซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือจากแฟนบอลและร้านค้าทุกท่านหากใครครับนำกลับไปโดยไม่ได้ตั้งใจครับหรือพบเห็นเบาะแสใดๆขอนำกลับมาคืนโดยเร็วที่สุดเนื่องจากสโมสรนั้นครับจำเป็นเลยครับต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการชำระค่าปรับเพื่อที่จะจัดซื้อของใหม่ให้กับทางบริษัทเครื่องดื่มช้างซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือทุกท่านเลยครับที่ช่วยกันรักษาทรัพย์สินของสโมสรเพื่อบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนานเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องอะไรครับที่จะสะท้อนเลยครับว่าแม้ว่าเรื่องแค่โต๊ะกับเก้าอี้หายครับแต่มันส่งผลถึงภาพลักษณ์และงบประมาณของสโมสรโดยตรงฟุตบอลไทยครับจะก้าวไกลได้ครับต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยครับซึ่งก็ต้องบอกทุกคนเลยครับว่าช่วยกันกดไลค์กันหน่อยเลยครับเข้ามาดูกันเยอะๆกันหน่อยเลยครับช่วงนี้ยอดวิวตกไปเยอะมากเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ